ถ้านุ่นบอกว่าแค่นอนหลับก็เผาผลาญไขมันได้คุณจะเชื่อไหมคะ ฟังดูแปลกๆเหมือนโฆษณา แต่นี่คือความจริงที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงค่ะ ขณะที่ร่างกายส่วนอื่นพักผ่อน มีระบบพิเศษที่ซ่อนอยู่ในตัวเราที่กำลังเผาผลาญไขมัน ซ่อมแซมเซลล์ และเตรียมพร้อมให้เราตื่นมาสดชื่น แต่ปัญหาคือหลายคนไม่รู้วิธีเปิดสวิตช์ให้ระบบนี้ทำงานเต็มที่ วันนี้รายการสูงวัยใกล้หมอ นนและลุงหมอมาโกโตะทานากะ จะมาเปิดเผยความลับจากญี่ปุ่น ว่าทำไมสะบักถึงเป็นกุญแจทองที่ไขระบบเผาผลาญ และวิธีง่ายๆ แค่ สาม นาทีก่อนนอน ที่จะช่วยให้คุณเผาผลาญไขมันไปทั้งคืน โดยที่ไม่ต้องออกกำลังกายหนักเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ลุงหมอคะ พอนุ่นได้ยินว่า แค่นอนหลับก็เผาผลาญได้ นุ่นเองก็สงสัยมาก เพราะคนส่วนใหญ่คิดว่าต้องวิ่งจนเหนื่อยหอบ หรือออกกำลังกายหนักๆ ถึงจะเผาผลาญไขมันได้ แล้วมันเป็นไปได้จริงเหรอคะ ว่าร่างกายเราเผาผลาญได้แม้ขณะนอนหลับ
คุณนุ่นครับ เรื่องนี้น่าสนใจมากเลย คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่า การเผาผลาญไขมันเกิดขึ้นตอนที่เราออกแรงเท่านั้น แต่ความจริงแล้ว ร่างกายของเรามีเตาเผาพลังงานส่วนตัว ที่ซ่อนอยู่ และมันสามารถทำงานได้ดี แม้เราอยู่นิ่ง ๆ หรือแม้แต่ตอนนอนหลับ สิ่งที่ผมพูดถึงคือ ไขมันสีน้ำตาลครับ ซึ่งต่างจากไขมันสีขาวที่เรารู้จักกันดีแบบสิ้นเชิง ไขมันสีขาวนั่นคือไขมันที่สะสมอยู่ที่พุง ที่สะโพก ที่ต้นแขน มันมีหน้าที่เก็บสะสมพลังงานไว้ใช้ในอนาคต แต่ไขมันสีน้ำตาลนี่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง มันไม่ได้มีหน้าที่เก็บสะสม แต่มันมีหน้าที่เผาผลาญเพื่อสร้างความร้อนให้ร่างกายครับ ที่น่าสนใจคือ ไขมันสีน้ำตาลนี้รวมตัวกันอยู่หนาแน่นที่สุดในผู้ใหญ่อยู่ที่ไหนรู้ไหมครับ บริเวณรอบสะบักหลังและต้นคอนั่นเอง
โอ้ นี่เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือมีไขมันสองชนิด ชนิดหนึ่งเก็บพลังงาน อีกชนิดเผาพลังงาน แล้วกลไกมันทำงานยังไงคะลุงหมอ ทำไมไขมันสีน้ำตาลถึงเผาผลาญได้
ดีมากเลยครับคุณนุ่น ให้ผมอธิบายแบบง่ายๆนะครับ เมื่อไขมันสีน้ำตาลถูกกระตุ้น มันจะดึงเอาไขมันสีขาว ซึ่งก็คือไขมันเลวที่สะสมอยู่ที่พุงนั่นแหละ มาเผาเป็นพลังงานความร้อน ให้ผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ ร่างกายเราเหมือนบ้านที่มีเตาผิง ไขมันที่พุงก็เหมือนฟืนที่กองทิ้งไว้ในห้องเก็บของ ส่วนไขมันสีน้ำตาลที่หลังคอคือเตาผิงครับ ปัญหาของคนส่วนใหญ่คือ ขนฟืนเข้าด้านทุกวัน ซึ่งก็คือการกินอาหาร แต่ลืมจุดไฟที่เตาผิง เพราะสะบักติดแข็งไม่มีการกระตุ้น ฟืนเลยล้นบ้าน ไขมันเลยสะสมที่พุง คืนนี้ผมจะไม่ได้ชวนไปตัดไม้นะครับ ไม่ได้ชวนไปออกกำลังกายหนัก แต่จะสอนวิธีปลุกถ่านในเตาผิง ให้ไฟมันลุกโชนอุ่นวาบไปทั้งคืน แม้ตอนที่คุณนอนหลับครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือกุญแจสำคัญไม่ใช่การวิ่ง สิบ กิโล หรือออกกำลังกายหนักๆ แต่คือการเปิดสวิตช์เตาเผาที่เรามีอยู่แล้วในร่างกาย ซึ่งก็คือไขมันสีน้ำตาลที่บริเวณสะบักหลังและต้นคอ ถูกไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับคุณนุ่น และที่น่าสนใจคือ เมื่อไขมันสีน้ำตาลทำงาน มันจะเผาผลาญพลังงานได้มากกว่าเนื้อเยื่ออื่น ๆ ในร่างกายหลายเท่า นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนกินเยอะแต่ไม่อ้วน เพราะไขมันสีน้ำตาลของเขาทำงานได้ดี ส่วนบางคนกินนิดเดียวน้ำหนักก็ขึ้น เพราะไขมันสีน้ำตาลไม่ทำงาน เตาผิงดับ และนี่คือจุดที่น่าตื่นเต้นที่สุดครับ ไขมันสีน้ำตาลนี้ไม่ได้หายไปไหน มันยังอยู่ในร่างกายของเราทุกคน แค่ว่ามันอาจจะหลับไหลอยู่ เพราะไม่มีใครไปปลุกมัน
นี่เป็นข่าวดีมากเลยค่ะ หมายความว่าทุกคนมีเตาเผาพลังงานส่วนตัวอยู่แล้ว แค่ต้องรู้วิธีปลุกมันให้ตื่นขึ้นมาทำงาน แล้วนุ่นสงสัยว่าทำไมคนญี่ปุ่นถึงรู้เรื่องนี้มานาน และทำไมพวกเขาถึงเน้นเรื่องสะบักขนาดนั้นคะลุงหมอ
คุณนนท์ครับ เรื่องนี้น่าสนใจมากเลย ในญี่ปุ่นเรามีคำเรียกบริเวณสะบักว่าเคนโคโคสุซึ่งแปลตรงตัวคือ กระดูกสะบัก แต่ในวงการสุขภาพญี่ปุ่น เราเรียกบริเวณนี้ว่า จุดศูนย์กลางของความเยาว์วัย มีคติพจน์โบราณญี่ปุ่นที่ว่า เมื่อสะบักขยับ ไหลเวียนเลือดจะเดิน คนญี่ปุ่นเชื่อมาตั้งแต่โบราณว่า ถ้าสะบักยังยืดหยุ่น ขยับได้ดี ร่างกายก็จะยังแข็งแรง แต่ถ้าสะบักติดแข็ง ร่างกายก็จะเริ่มเสื่อม และนี่ไม่ใช่แค่ความเชื่อครับ มันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์รองรับ เพราะบริเวณสะบักและต้นคอนี่แหละ คือจุดที่ไขมันสีน้ำตาลรวมตัวกันหนาแน่นที่สุด เมื่อสะบักติดแข็ง ไม่ขยับ ไขมันสีน้ำตาลก็จะไม่ถูกกระตุ้น เหมือนเตาผิงที่ไม่มีใครไปเขี่ยถ่าน ไฟก็ดับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือในญี่ปุ่นมองสะบักเป็นมากกว่าแค่กระดูก แต่เป็นศูนย์กลางของการไหลเวียนและพลังชีวิต แล้วลุงหมอสังเกตไหมคะว่า คนญี่ปุ่นสูงอายุกับคนไทยสูงอายุมีความแตกต่างยังไงบ้าง
สังเกตได้เลยครับคุณนุ่น คนญี่ปุ่นสูงอายุส่วนใหญ่ยังเดินตัวตรง หลังไม่ค่อม ส่วนหนึ่งเป็นเพราะวัฒนธรรมการออกกำลังกายและการยืดเหยียดที่ฝังลึกในวิถีชีวิต แต่ในญี่ปุ่น คนแก่ที่มีปัญหาหลังค่อมไหล่ห่อที่เราเรียกว่าเนโกเซนั่นแหละคือสัญญาณอันตราย เพราะท่าทางแบบนี้จะไปปิดตายการทำงานของไขมันสีน้ำตาล สะบักจะติดแข็ง เคลื่อนไหวได้จำกัด เหมือนเตาผิงถูกกั้นไว้ ไฟจะจุดได้ยากมาก นี่คือเหตุผลว่าทำไม คนที่หลังค่อมมักจะมีปัญหาน้ำหนักเพิ่ม เผาผลาญช้า และรู้สึกเหนื่อยง่าย
แล้วถ้าเทียบกับคนไทยล่ะคะ นุ่นสังเกตว่าคนไทยเราส่วนใหญ่นั่งทำงานทั้งวัน นั่งดูทีวี นั่งเล่นโทรศัพท์ สะบักคงแข็งทื่อกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับคุณนุ่น นี่คือปัญหาใหญ่ของคนยุคใหม่ เราใช้ชีวิตแบบนั่งมากขึ้น ไหล่ห่อ หลังโก่ง สะบักติดแข็ง ผลที่ตามมาคือไขมันสีน้ำตาลไม่ทำงาน เตาผิงดับ
นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายคนบอกว่าออกกำลังกายแล้วยังไม่ผอม เพราะปัญหาไม่ได้อยู่ที่การเคลื่อนไหวน้อย แต่อยู่ที่เตาผิงยังไม่ถูกจุด ถึงแม้คุณจะวิ่ง ห้า กิโลเมตร แต่ถ้าไขมันสีน้ำตาลไม่ทำงาน การเผาผลาญก็ไม่เต็มที่ การวิจัยพบว่าคนที่สะบักยืดหยุ่นขยับได้ดี จะมีอัตราการเผาผลาญพื้นฐานสูงกว่าคนที่สะบักติดแข็ง แม้จะไม่ได้ออกกำลังกายก็ตาม
นี่อธิบายได้เลยค่ะว่าทำไมบางคนออกกำลังกายหนักแต่น้ำหนักไม่ลง เพราะเตาผิงยังไม่ถูกจุด แล้วถ้าเราอยากจุดไฟให้เตาผิง เราต้องทำยังไงคะลุงหมอ
ผมจะบอกวิธีที่ง่ายมากๆที่ทำบนเตียงก่อนนอนได้เลย แค่ สาม นาที แต่ผลลัพธ์จะทำงานทั้งคืน
คุณนุ่นครับ วิธีนี้เรียกว่าท่าบีบปีกนางฟ้า หรือ Angel Wing Squeeze มันคือการจัดระเบียบกระดูกสันหลังและสะบักให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง จะช่วยให้ช่วงท้องยุบลงได้ ไม่ใช่เพราะมหัศจรรย์ แต่เพราะอวัยวะภายในกลับเข้าที่ และระบบเผาผลาญทำงานสะดวกขึ้น ที่ผมจะสอนวันนี้ไม่ซับซ้อนครับ เป็นท่าง่ายๆ ที่ทำหน้าที่เหมือนการเขี่ยเชื้อเพลิง ให้ไขมันสีน้ำตาลตื่นตัว ท่านี้ทำง่ายมาก ทำได้ ห้า ขั้นตอน ขั้นที่ หนึ่ง ให้นั่งสบายๆ
นั่งขัดสมาธิสบาย
บนเตียง หรือนั่งบนเก้าอี้ธรรมดาก็ได้ครับ สำคัญคือให้หลังตรงไม่ต้องเกร็ง ขั้นที่ สอง ยกแขนเป็นรูป W กางแขนทั้งสองข้างออก ให้ศอกงอลงต่ำ ส่วนมือชี้ขึ้นฟ้า เหมือนท่าทำตัว W แบบนี้แหละครับ ขั้นที่ สาม บีบสะบักเข้าหากัน นี่คือขั้นที่สำคัญที่สุดครับ หายใจออกยาวๆทางปาก พร้อมกับขยับมือไปข้างหลัง บีบสะบักหลังทั้งสองข้างเข้าหากัน ให้แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยไม่เจ็บ ลองจินตนาการว่าคุณกำลังพยายามหนีบลูกบอลไว้กลางหลัง คุณจะรู้สึกได้ว่ากล้ามเนื้อตรงหลังมันกำลังทำงาน และที่สำคัญคือ คุณจะเริ่มรู้สึกอุ่นวาบวาบที่บริเวณต้นคอและหลัง นั่นแหละครับ คือสัญญาณว่าไขมันสีน้ำตาลกำลังถูกกระตุ้น ขั้นที่ สี่ ค้างไว้ สาม วินาที ค้างท่าบีบนี้ไว้ สาม วินาที
นับในใจ หนึ่ง สอง สาม ให้รู้สึกถึงความอุ่นที่บริเวณหลังและต้นคอ ขั้นที่ ห้า คลายออกช้าๆ หายใจเข้าแล้วค่อยๆ คลายแขนออกช้าๆ อย่าปลายกระชากแรง แค่นี้ครับ ทำซ้ำสิบครั้ง ใช้เวลาแค่ประมาณ สาม นาที แล้วล้มตัวลงนอนได้เลย
โอ้ ฟังแล้วทำได้จริง ๆ เลยนะคะ ไม่ยากไม่ซับซ้อน แค่นั่งบนเตียง ยกแขน บีบสะบักค้างไว้ แล้วคลายทำสิบครั้ง แล้วลุงหมอคะที่ลุงหมอบอกว่ารู้สึกอุ่นวาบๆตรงต้นคอกับหลัง นั่นคืออะไรกันแน่คะ
ครับคุณนุ่น ความอุ่นวับวาบนั่นคือสัญญาณว่า ไขมันสีน้ำตาลกำลังตื่นตัวกำลังเตรียมตัวที่จะเผาผลาญพลังงาน ให้ผมอธิบายให้เห็นภาพนะครับ การบีบสะบักคือการ stoke the fire หรือเขี่ยเชื้อเพลิง ให้ไฟในเตาผิงลุกโชนขึ้น เมื่อเราหลับ ร่างกายจะรักษาอุณหภูมิที่อุ่นวาบนี้ไว้ ด้วยการเผาผลาญพลังงานต่อเนื่องตลอดคืน และที่น่าสนใจคือ การบีบสะบักยังช่วยคลายกล้ามเนื้อบ่าไหล่ทำให้หลับลึกขึ้นอีกด้วย เมื่อเราหลับลึก โกรทฮอร์โมนก็จะทำงานได้ดีขึ้น ซึ่งช่วยในการซ่อมแซมร่างกาย และเผาผลาญไขมันอีกทางหนึ่งเลยครับ
สุดยอดมากค่ะ คือเราได้ประโยชน์ถึง สาม อย่างเลย หนึ่ง กระตุ้นไขมันสีน้ำตาลให้เผาผลาญ สอง คลายกล้ามเนื้อให้หลับลึก และ สาม ฮอร์โมนเติบโตทำงานดีขึ้น นี่คือการลงทุน สาม นาทีที่คุ้มที่สุดเลยนะคะ แล้วนุ่นสงสัยค่ะ หลังจากที่เราทำท่านี้ สิบ ครั้งแล้วล้มตัวนอน เกิดอะไรขึ้นในร่างกายบ้างขณะที่เราหลับคะลุงหมอ
นี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดครับ ผมอยากให้คุณนุ่นและทุกคนที่กำลังฟังอยู่ได้เข้าใจว่า ขณะที่คุณลองทำท่าขยับสะบักนี้แล้ว พอคุณหลับ ร่างกายของคุณกำลังทำอะไรอยู่บ้าง
คุณนุ่นครับ ให้ผมเล่าให้ฟังนะครับว่า หลังจากที่คุณทำท่าบีบปีกนางฟ้า สิบ ครั้ง แล้วล้มตัวลงนอน เกิดอะไรขึ้นในร่างกายบ้าง คืนแรก คุณจะรู้สึกอุ่นวาบที่บริเวณหลัง อาจจะรู้สึกว่าร่างกายผ่อนคลายมากกว่าปกติ และที่สำคัญคือ คุณจะนอนหลับลึกขึ้น เพราะกล้ามเนื้อบ่าไหล่คลายตัว ขณะที่คุณหลับ ไขมันสีน้ำตาลที่ถูกกระตุ้นจะทำงานต่อเนื่อง ร่างกายจะรักษาอุณหภูมิที่อุ่นวาบนี้ไว้ด้วยการเผาผลาญพลังงาน ดึงไขมันสีขาวจากที่พุงมาเผาเป็นความร้อนทั้งคืนเลยครับ และเมื่อทำต่อเนื่องไปในสัปดาห์แรก คุณจะเริ่มสังเกตว่า ตื่นมาสดชื่นกว่าปกติ ไม่รู้สึกเหนื่อยล้าแบบเดิม บางคนอาจจะสังเกตว่าหิวน้อยลงตอนเช้า เพราะร่างกายเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้น และในเดือนแรก นี่คือช่วงที่คุณจะเริ่มเห็นผลชัดเจนครับ คุณจะสังเกตว่าท่าทางดูดีขึ้น ไหล่ไม่ห่อ หลังตรงขึ้น อาจจะน้ำหนักลดลงได้ และที่สำคัญคือ คุณจะรู้สึกมีพลังมากขึ้นในชีวิตประจำวันครับ
ฟังแล้วน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ แค่ทำสามนาทีก่อนนอน แต่ผลลัพธ์ทำงานทั้งคืน แล้วลุงหมอมีข้อควรระวังอะไรไหมคะ ที่คนฟังควรรู้
มีข้อควรระวังครับคุณนุ่น ข้อแรกที่สำคัญคือ อย่าบีบแรงจนเจ็บ การบีบสะบักควรให้รู้สึกแน่น แต่ไม่ควรรู้สึกเจ็บหรือปวดเลย ถ้าทำแล้วรู้สึกเจ็บ ให้ลดแรงบีบลง ค้างสั้นลง จาก สาม วินาทีเหลือ สอง วินาทีก็ได้ ข้อ สอง ทำทุกคืนก่อนนอนเป็นประจำ ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความแรง ดีกว่าบีบแรงมาก แต่ทำแค่สัปดาห์เดียวแล้วหยุด ให้บีบพอดีแต่ทำทุกคืน ข้อ สาม ถ้าอยากเสริมผล ลองดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้วก่อนนอน ประมาณ สามสิบ นาทีก่อนทำท่า น้ำอุ่นจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือด ทำให้การกระตุ้นไขมันสีน้ำตาลได้ผลดีขึ้นครับ
ข้อแนะนำที่ใช้งานได้จริงมากเลยค่ะ แล้วถ้ามีคนถามว่าอายุมากแล้วเริ่มตอนนี้จะทันไหม ลุงหมอมีข้อแนะนำไหมคะ
คำถามนี้ดีมากเลยครับ ยังไม่สายเลย เพราะไขมันสีน้ำตาลนี้ไม่ได้หายไปไหน มันยังอยู่ในร่างกายของคุณ แค่ว่ามันอาจจะหลับไหลอยู่ เพราะไม่มีใครไปปลุกมัน นี่ไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์ครับ นี่คือการเปิดสวิตช์ที่ร่างกายมีอยู่แล้ว คุณไม่ต้องวิ่ง สิบ กิโลหรือกินยา แค่ให้ร่างกายทำงานอย่างที่มันควรจะเป็น
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ให้ร่างกายทำงานอย่างที่มันควรจะเป็น ไม่ใช่การบังคับ ไม่ใช่การทรมาน แต่เป็นการปลุกระบบที่เรามีอยู่แล้วให้กลับมาทำงาน แล้วถ้าให้นุ่นสรุปสูตรคืนนี้แบบง่ายๆ ให้คนฟังจำได้ง่าย ก็คือ หนึ่ง ทำทุกคืนก่อนนอนแค่ สาม นาที สอง ท่าบีบปีกนางฟ้า สิบ ครั้ง นั่ง ยกแขน บีบสะบัก ค้าง คลาย สาม อย่าบีบแรงจนเจ็บ ให้รู้สึกแน่นพอดี สี่ ทำสม่ำเสมอ ดีกว่าทำแรงแต่ทำแค่ครั้งเดียว ห้า ถ้าอยากเสริมผล ดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้วก่อนทำท่า ถูกต้องไหมคะลุงหมอ
สรุปได้สมบูรณ์แบบเลยครับคุณนุ่น ลองทำคืนนี้เลย แล้วพรุ่งนี้เช้า ลองสังเกตดูนะครับว่าคุณรู้สึกยังไง เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นที่ร่างกายคุณเริ่มเผาผลาญแบบที่มันควรจะเป็นมาตลอด เตาผิงที่ดับไปนานกำลังจะลุกโชนอีกครั้งครับ
นี่คือข้อความที่ให้ทั้งความรู้และความหวังไปพร้อมกันเลยค่ะ ไม่ใช่แค่บอกว่าทำแบบนี้ แต่ยังบอกด้วยว่าคุณจะรู้สึกยังไงทำให้เรามีอะไรที่รอคอย มีอะไรที่สังเกต และที่สำคัญที่สุดคือ ยังไม่สายเลย ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะเริ่มวันนี้หรือพรุ่งนี้ ร่างกายของคุณพร้อมที่จะตอบสนอง พร้อมที่จะกลับมาทำงานได้อีกครั้ง วันนี้ขอบคุณลุงหมอมาโกโตะมากนะคะ ที่มาแชร์ความรู้อันล้ำค่าเรื่อง เตาเผาพลังงานส่วนตัวที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา วันนี้นุ่นเองก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่เยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าการเผาผลาญไขมันไม่ได้เกิดแค่ตอนเราวิ่งหอบ แต่เกิดได้แม้ขณะนอนหลับ ถ้าเรารู้วิธีเปิดสวิตช์ที่ถูกต้อง ขอบคุณที่ทำให้เราเข้าใจว่า ร่างกายของเรามีระบบที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว แค่เราต้องรู้วิธีใช้ให้ถูกทางค่ะ ส่วนทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ วันนี้เราได้เรียนรู้ว่า ร่างกายเรามีไขมันสีน้ำตาล ที่ทำหน้าที่เหมือนเตาเผาพลังงาน อยู่บริเวณสะบักหลังและต้นคอ แล้วเราสามารถกระตุ้นมันได้ด้วยท่าง่ายๆ แค่ สาม นาทีก่อนนอน ที่เรียกว่าท่าบีบปีกนางฟ้า ทำสิบครั้ง แล้วร่างกายจะเผาผลาญไปทั้งคืนขณะที่เราหลับ ที่สำคัญคือยังไม่สายเลย ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ เริ่มคืนนี้ก็ทันค่ะ และถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ให้คนที่คุณรักได้ลองทำด้วยกัน และกดติดตามสูงวัยใกล้หมอนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ